เอาแล้วนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมเป็นไม่ได้มาเล่นนะฮะมารีวิว mod นะฮะเป็น mod เอฟ พี เอส กับ Iron Man นะเดี๋ยวผมจะให้ดู Iron Man ก่อนเลย ถ้ากดบินกดยังไง กดตัววอลแหวนนะฮะ นี่มันก็จะบินให้นะ แต่ถ้าคุณเห็นเทอร์โบผมมันช้าเงี้ยเพราะว่าผมลง mod เอฟ พี เอส ไปนะฮะมันเลยเป็นอย่างนี้ <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ที่มันไม่ค่อยสวย เอาเวลาลงหาหาหาที่เหมาะไม่ต้องเหมาะเอาต่ำๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกด F ลง สมอต เอฟ พี เอส เป็นไง เออลืมบอก skin Iron Man เนี่ย skin Iron Man ให้กด เอออะไรวะเนี่ย Tab Q กด Tab กับ Q ค้างแล้วเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงนะ แค่นี้มันก็จะได้แล้วกด spacebar นี่ mark คืนมันหายไปไหน มันต้องแยกออกจากแผ่นต้องหาโหลดเอา เนี่ยชุดนี้เท่สุดแล้วผมชอบ กด V เพื่อบินไอ้กดวาแหวน อ่าสมมติเราอยากเพิ่มความเร็วให้กด spacebar นะครับ แต่ถ้าอยากลดความเร็วนี้กดคลิกขวา คลิกขวา แล้วกดเนี่ยเออ shift เพื่อทำการล่อนลงนี้ แต่ได้คลิปสอนโหลด mod นั้นมันอาจจะทำได้นะ โอเคนะ ต่อไปก็ขอกลับ skin เดิมก่อน เอ้ยไม่ใช่ Control โอเค ต่อไปเป็น mod เอฟ พี เอส นะครับ นี่กด V ไปเรื่อยๆจะเป็นเรียบร้อย เอฟ พี เอส อ่ะดูเวลาขึ้นรถ อันนี้โอ้ยเห็นกันเป็น mod เสกรถนะ นี่เวลาขึ้นรถ อ๋อเจ๋งใช่ไหมล่ะอ่าโอเคครับนี่นี่นี่ mod เอฟ พี เอส เจ๋งใช่ไหมล่ะอ่าอ่าโคตรเจ๋งอ่ะ mod เอฟ พี เอส เออโอเคฮะ แล้วก็จะเล่น mod Iron Man ให้ท่านดูกัน โอเคเสียดายเทอร์โบไปไม่พร้อมนะครับนะฮะนะผมชอบ mod ที่สุดแล้วเนี่ย เอฟ พี เอส มันเท่สุดๆ ดูเวลาเล็งปืนเล็งปืนปืนขึ้นมานะมันกระบอกเล็งเฮ้ยอันนี้ปืนกีตาร์ไม่เท่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้แหละ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไหนวะ อันนี้มั้ง เออ นี่ อ่ะดูอากาเดี๋ยวแป๊บนึง มันบัก มันบักแป๊บนึง ฮะ อ่ะ อ่ะ ปืนนี้ก็ได้ เวลาเล็งปืนก็จะอย่างเงี้ยฮะ เหมือน เอฟ พี เอส เลยนะครับ เก่งมาก ชอบมาก ชอบสุดๆ โอเค <coughs> ต่อไปจะเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ คันนี้ คันโปรด ติดมันไม่โหลด มันไม่โหลด เออ โอเคละ เราขับมอเตอร์ไซค์มันจะขับงี้ อุ้ย เชี่ยชนตำรวจซะเลย บันไลละ โอเคนะ เอ้ย จอด ตำรวจจะมาหรือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ยังเลย ขอแป๊บนึง เราเดือดสไน เนี่ยก็นะฮะ ก็ ถ้าใครอยากเล่น อยากเล่นมอด มอดอะไรก็บอกนะฮะ แต่จะจะหาคลิปมาสอนโหลดให้ โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ